มากันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะจัดกิจกรรมการฉายภาพยนตร์และการแสดงศิลปวัฒนธรรม วงโปงลางพื้นบ้านเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีชาวกาฬสินธุ์จำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน เวลา 13:30 น.ที่หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานมอบรางวัลการประกวดเรียงความเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แก่นักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษารวม 12 รางวัลและเป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมกิจกรรม
โดยภายในงานนะครับมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเผยแพร่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนอกจากนี้นะครับยังมีการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยรวมทั้งมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม วงโปงลางพื้นด้าขออภัยครับวงโปงลางพื้นบ้านจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ที่ชนะเลิศการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางระดับประชาชนทั่วไปปี 2566 และมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมวงโปงลางพื้นบ้านจากโรงเรียนอนุกูลนารีที่ชนะเลิศการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางระดับมัธยมศึกษาปี 2567 และดนตรีโปงลางพื้นบ้านวงโฮมฮักที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ที่ชนะเลิศการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางระดับประชาชนทั่วไปนะครับในปี 2567 ครับ